สวัสดีค่ะ มาพบกับ chaba chaba นะคะ วันนี้ chaba chaba พาบิวตี้นะคะ วันนี้เป็นครั้งที่6นะคะ ก็เว้นไปนะคะ พอดีติดธุระไม่ว่างเลยค่ะ นอนดึกทุกคืนทำคลิปไม่ทันเลยนะคะ ยังไงก็ <laughs> ฝากติดตามชมด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ หน้าชบาชบาก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มีแต่คนมาถามนะคะ มาถามเรื่องเครื่องนะคะ ทำไมดีจังเลย ประสิทธิภาพทำไมดีจัง อะไรประมาณนี้ค่ะ อ๋อ ก็มันดีเนาะ ของดีเนาะ จะทำยังไง ชบาชบาก็เพิ่งค้นพบนะคะ เพื่อนๆ จะซื้อได้ไหม อะไรยังไง ก็ต้องรอดูนะคะ ถามคุณสาดู ก็ ว่าจะติดต่อได้ไหม ชบาชบาเคยโทรไปที่ center ของเขานะคะ เขาเป็นวิดีโอคอล แล้วก็มันไม่ใช่วิดีโอคอล ก็คือมันเหมือนเป็นเทป แล้วก็มีคนรับแล้วก็ส่งต่อ มันยังคุยไม่ได้ค่ะ อยากจะคุยเรื่องธุรกิจนะคะว่า คือเครื่องเขาดีมีประสิทธิภาพนะ จะสั่งได้ยังไงอะไรยังไง คือ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นของศูนย์สุขภาพนะคะ ไม่รู้เราจะ ได้ยังไง มีแต่คนสนใจ คือไอ้แสงสีชมพูเนี่ยมันจะลึกมากเลย แสงครั้งแรกมันจะเป็นแสงที่ว่าตื้นหน่อยก็จะเป็นแสงสีน้ำเงิน แสงที่สองลึกลงไปจะเป็นแสงสี เหลือง นะคะ สีเหลืองแล้วก็เป็นสีแดง แสงสีชมพูตัวนี้ค่ะ ลึกที่สุดเลยนะคะ ลึกมากๆ มันจะไปช่วย คือ ให้ระบบเลือดลมเราไหลเวียน เซลล์ที่เสื่อมสภาพอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าไป ให้การดูแลให้มัน ระบบมันดียิ่งขึ้น มันเป็นการบำบัดนะคะ พวกเทอราพี บำบัดผิวที่เสื่อมสภาพทรุดโทรมนะคะ ก็หน้าตาดูชบาชบาทำเป็นครั้งที่6นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม หน้าแก่ๆมันก็มีน้ำมีนวล ซึ่งชบาชบาก็ไม่ได้ใช้อะไร เนี่ยหน้าก็หน้าปกติ แค่เอาลิปสติกมาทาแค่นั้นเอง หน้าจะใสเลย ก็งงเหมือนกัน ค้นพบโดยบังเอิญ เครื่องมีประสิทธิภาพ นะคะ เพื่อนๆก็ลองหาแสง ที่มันเป็นแสงสีชมพูดูนะคะมันลึกกว่าเพื่อนนะคะลึกกว่าแสงสีแดงสีเหลือง สีน้ำเงินอะไรพวกนี้ ตัวนี้จะเข้าไปผิวที่ลึกมาก เข้าไปช่วยบำบัด สภาพผิวของเรา ที่เสื่อมสภาพทรุดโทรมนะคะ chaba chaba อ่านจากคู่มือนะคะ คู่มือที่ มันเป็นของศูนย์สุขภาพนะคะ อ๋อ งานวิจัยงานอะไรของเขาพวกนี้ สามีของ คือคุณสาเขาเป็นสมาชิก ปีหนึ่งก็เยอะนะคะ ปีหนึ่งก็ประมาณ 200,000 ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 200,000 บาทนะคะ เป็นสมาชิกถึงจะได้ใช้เครื่องตัวนี้ค่ะ สมาชิกรายปี ประมาณ 200,000 นะคะ 200,000 บาทนะคะ ก็เลยดีแล้วก็ เอาเครื่องมา คือเขา ขายสมาชิกนะคะ ให้ราคา มันไม่เรียกว่าขายหรอกค่ะ เขาเรียกว่า เหมือนกับยังไงอะ ทดลองใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดีนะ มีประสิทธิภาพดี โอ้ ชบายึดไว้ก่อนเลย ขอก่อนแล้วกันนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็มีเพื่อนๆสนใจ โอ้ อยากได้จังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทำไมมันดีจังเงี้ย โอ้ ทำไมหน้าจากเหี่ยวๆแก่ๆเงี้ย chaba chaba ก็เหลือเชื่อนะ ไอ้เครื่องอย่างนี้ทำไมมันดีขนาดนี้ งง งงเหมือนกัน <laughs> งงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆพี่น้อง คิดว่ามันไม่ คิดว่าไม่ขนาดนี้ โอ้ chaba chaba มาลอง เอ๊ะ มันเป็น อะไรเนี่ย เอามาลองสัก5 นาที ไปเข้าห้องน้ำ อุ้ย ทำไม หน้าที่เราใช้แป๊บเดียวเนี่ย แค่5 นาทีนี่ มันยังดีขนาดนี้เลยเหรอ นี่ chaba chaba ใช้ทุกวัน ทุกวันแล้ว โอ้โห ยิ่งสุดยอด แบตเตอรี่ที่นี่ก็ชาร์จได้ เขาบอกว่าแบตเตอรี่นี้ใช้ได้ ประมาณ1 ชั่วโมงนี่ เครื่องนวดตัวนี้ นวดได้หมดเลย ตา ปาก คอ คอตรงนี้ก็นวดได้ค่ะ เนี่ยนวดคอ คอ แต่ตรงกลางเว้นนะคะ เนี่ย ตรงกลางคอเนี่ย คือเขาในรูปเขาไม่บอกนะคะ เขาบอกอย่างนี้นวดขึ้นอย่างนี้เลย มันจะยกกระชับกล้ามเนื้อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวชบาเอาหน้าก่อนคอไว้ทีหลัง <laughs> เอาหน้าไว้รับแขกก่อน คอ ก็ยังมีเสื้อปิดๆหน่อยเนาะ อย่าง คอจะเต่งจะตึงก็เอาใกล้ๆก่อนเนี่ย คือเห็นผลเร็วก็คือหน้า เพราะต้องเอาหน้าไปคุยกับคน เนี่ยขนาดทำแค่นี้ คนยังมาถามถึงเครื่องแล้ว จะให้ทำยังไงไม่ได้รีวิวเครื่อง รีวิวหน้าว่าใช้แล้วดีเงี้ย <laughs> ว่าหน้าแก่ๆแล้วมันปรับสภาพได้ขนาดนี้ มันก็สุดยอด ไม่ไปฉีดโบท็อกซ์ ไม่ไปฉีดฟิลเลอร์ เพราะชบากลัวโบท็อกซ์ฟิลเลอร์มันจะเป็นก้อน <laughs> ค้างอยู่ตอนแก่ ตอนเป็นคุณยายเงี้ย แล้วก็อักเสบเจ็บอะไรเงี้ย คือไม่รู้นะ คนเขาก็ทำเยอะ เขาก็ต้องการความสวยความงาม ก็ลองใช้ดู ชบา แต่ไอ้สิวหินนะสิอยากจะเอาออกมากเลย ถึงจะแก่แต่ก็อยากสวยเนาะ เพื่อนๆ ใครบ้างไม่อยากสวยถามจริงๆ ก็คงมีนะ แต่ว่า เราก็อยากสวยนะ แต่ว่าสวยเพื่อตัวเองอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องเลิศเลอ perfect อะไรมากมาย เอาแค่ว่า เรามีความสุขใจ อะไรประมาณนั้นนะ จะบาจะไปซื้อมายังไงขายยังไงนะเนี่ย ยังไม่รู้เลย คุณสาเขาจะซื้อมาได้หรือเปล่า ก็เห็นมีหลายราคาอย่างถูกๆก็เยอะ ถูกมากก็เยอะ แต่เครื่องนี้ก็ ค่อนข้างราคา แพงแต่ไม่ถึงกับสุดๆ แต่ก็ แพงแบบปานกลาง 5-6 พัน 6,000 หรือ 9,000 นี่แหละประมาณเนี้ย 5-6 พัน 9,000 บาทเลยประมาณนี้ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ 9,000 กว่าบาทเลยประมาณนี้ แต่เขาไม่ได้ซื้อแพงขนาดนั้นนะ เขาเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าติดต่อบริษัทไม่ได้ คือคุยได้เฉพาะคนที่เขาเป็นสมาชิก แล้วก็ ในโฮมช้อปปิ้งก็ยังไม่ออกไม่มี เขาน่าจะสั่งทำมาโดยเฉพาะค่ะ เพราะมันเป็นศูนย์สุขภาพนะคะ เป็นของแบรนด์โดยเฉพาะของเขา ให้เฉพาะสมาชิก <laughs> สนใจก็ลองโทรมาคุย ลอง มาคุยกันดู แล้วก็ จะลองติดต่อคุณสาดู ว่าเขาจะพอช่วยได้ไหม chaba chaba อยากจะทำธุรกิจเลยอ่ะ เห็นมีประสิทธิภาพไง อยากจะลงทุนเลยนะ แต่ว่า ไม่รู้จะคุยได้เปล่า คุยธุรกิจเลยอย่างเงี้ย เพื่อนๆใครสนใจก็ลองติดต่อมานะ จะได้ช่วยกันอีกทางหนึ่งว่า ทำเป็นธุรกิจได้ไหมอะไรเงี้ย มาจอยกัน เนี่ยดูสิ เนี่ย chaba chaba ไม่ได้ทา เขามีครีมให้ เขามีของเขาให้นะ มีแอมเพิลอะไรของเขาให้ เป็นโสมเกาหลี ขวดเล็กๆขวดหนึ่งดีมากเลย แต่ chaba chaba ขอลองแบบหน้า skin lotion ก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่ขนาดไม่ได้ใช้ของเขานะคะ ยังขนาดนี้ถ้าใช้ ตัวยาหรือว่าครีมของเขานี่ จะสุดยอดขนาดไหนนะ มัน พูดไม่ถูกนะคะเพื่อนๆใช้ดีนะ chaba chaba ก็ทำแค่6 ครั้งเองเนี่ย หน้ามันเปลี่ยนมัน bright ขึ้นจะให้ทำยังไง เพื่อนๆก็อีกคนนึงเขา มาถึงเลยเขาบอกโอ้ ทำยังไงจะได้อะเขาอยากได้อะเขาบอกเงี้ย ก็ต้องคุยกับคุณสาอีกทีว่าเขาจะประสานงานให้ยังไง นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยนุ่ม นุ่ม นุ่มเนียนนุ่มเนียนนุ่มเนียน นุ่มเนียนมากเลยค่ะ ขาวมีออร่า <laughs> ขาวมีออร่าค่ะเพื่อนๆยังไง ชมคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ chaba chaba ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง chaba chaba channel นะคะ จะเอาหาของดีๆสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ ชมจนจบคลิปนะคะขอให้ มีเงินมีทองคิด รวยก็ขอให้ได้เงิน พูดไม่ถูกเลย คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดอยากจะได้เงินก็ได้เงินคิดอยากจะได้ทองก็ได้ทองขอให้เงินทองไหลมาเทมา สำหรับเพื่อนๆที่เป็น ชาว YouTube ก็ขอให้ได้เป็น ยูทูบเบอร์ทุกๆคนให้มีโฆษณาเข้ามาให้ผ่านกฎเกณฑ์ 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมงขึ้นไป ขอให้ได้เยอะๆให้ประสบความสำเร็จนะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ